เข้าไปลอยเลยเหรอ
ไปจุดเทียนจุดธูป
เอายังไงอ่ะ
นั่นแหละจุดธูปก่อน เอาโทรศัพท์มา ตกน้ำ
รูปยังไงอ่ะเอานี้จ่อ
จุดธูปก่อน แทนมาดิ
ดับแล้ว ไว
นี้
อ๋อต้องจุดอันนี้เหรอ
ไปลงไปลอย
ต้องนั่งขอพรก่อนใช่ปะ มาสิ
เดินไป ปูลงมา ไปเด้อ คงค่า ถือเอาไปวาง ตรงที่น้ำไหลๆนู่นข้างหน้านู่น ค่า อย่างไร อย่างนี้เด้อ ดูว่าดีไปกับน้ำ ไปแล้ว เทียนดับเบิด ไปแล้วกระทงหน่อย
ลูกของ
อ้วนจะถือใส่เองใช่ไหมหรือว่าอ้วนจะไปนั่งตรงนู้น
โอ้ แมบ
เออก็วางก่อน
ไหลไปกับน้ำ มากันสองแสบคือเก่าพี่น้อง
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแม่จับ อ่ะ
ได้ละ
เขาอยู่ม.4 ปะ
แต่ ออกไปตั้งแต่อุ้ยน่าจะออกไปตั้งแต่เราอยู่ป.5แล้วมั้ง ใช่หรอ แม่ก็ออกไปตั้งแต่เราอยู่ป.6
ไหนแม่จำได้ว่า
ฮะ
อันไหนอ่ะไปดูสิ
นู่นแหละ ไกล
ไหน ไฟดับหรือยัง
อาจจะยัง มั้งนะ
ใช่อันแรกนี่เหรอ
เราจำได้ว่ามันคืออันไหน อันนี้
ตามมาดูกระทง
อันนี้อันนี้
เนี่ย
อืม
ฮะอันนี้ติดอยู่นั้นปะ
เนี่ย
เทียนยังบ่ดับ
เนี่ยอันที่มันลอยอยู่ตรงเนี้ย
ตรงกลางวะ นั่นน่ะมันจะเป็นรูปแบบขึ้นสลับขึ้นสลับ
สวัสดีวันลอยกระทงพี่น้อง
ขึ้นลง กระทง
ปีนี้งานบ่ใหญ่
ไม่เห็นกระทงตรงนั้นโคตรเยอะ นี่ตรงนี้เขาเนี่ย
พอได้ลอยน้ำเพิ่นพี่น้อง อาจสองแสบมากคือเก่า
สรุปฉันลอยคนเดียว
พูดลอยอ่องลองไปล่ะ กระทงสองพี่น้อง
ของเราอยู่ไหน จับยัง ไหนอะที่เรื่องแสงอยู่ปะ
เทียนดับหรือยัง
อันแรกปะอันแสง โอ้โห ละคร
ลอยตรงคลองน้ำนะพี่น้อง บรรยากาศอีกเครื่องเต็มดวง
เออ
เขาเรียกอะไรนะ
ซุปเปอร์ฟูมูล เหรอ
ซุปเปอร์ฟูมูล ดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สุดหรือจังได
ฟูมูลซุปเปอร์โอ้
ดวงจันทร์เห็นชัดที่สุดป่ะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันทำหน้ามัน
บรรยากาศดีพี่น้อง ฟ้าท้องฟ้า ปลอดโปร่ง
หน้าอย่างลอกเลย ลองทำหน้ายังไงแล้วนิ่งๆนะ
ดวงจันทร์ดวงหมกไงพี่น้อง ซุ่มซุ่ม
มันไม่สวยอะ
ตรงไหน
โอ้ยหน้าสด
นี่แทนมาดู แทน มาดูดิ ว่าอะไร
ไอเทียนเองจำของป้าได้เปล่าวะ
อืม
โอ้โห
กดบวกดิ
โอ้ my god
กดรูปบวก
นี่ถ้ามันบวกอีกมันจะได้เท่าไหร่
สวยงามพี่น้อง
ในสภาพผมเรามันเป็นอย่าง
ธงหลงทาง ไปแล้วลอยลองลอง
ไม่ได้ผม แล้วผมตรงผมไม่อยากผมตรงตัวเรา
มันเด็ก
เต็มดี มันก็ไม่ชัดเหมือนเดิม
มันไม่ ชัดหรอกมันไกล
แล้วเขาลอกคลองด้วยไง
ไอ้เกิ่งย่างสวย
ทำไมกระทู
ของยากมันจะอยู่ตรงนี้ไง
มาแพ็คคู่พี่น้อง ลอยอ่องลองอ่องลอง แทนดูดิ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ฝนบ่ตกมา พายุ ไปทางไหนเด้อบุ
หลังเออน่ะ
กำลังทยอยมาลอยกันพี่น้อง ปีนี้เป็นเงียบๆพี่น้องเอ้ยบ่คือทุกปี เพราะว่ามันติดงาน ราชพิธี คนกำลัง มาทยอยมาพี่น้อง ปล่อยมาเทียนดับ อันเท่าไหร่แพม กระทงอันเท่าไหร่ กระทงอันเท่าไหร่
50 บาท
บ่ได้เฮ็ดเอาพี่น้องกระทงซื้อ อันละ50โอ้มันเป็นสายไปพี่น้อง เทียนมันดับ เทียนบ่ดับก็สิ
หนึ่ง
งาม
ทำไมยังไม่ได้ ของเรามันไปไกลเปล่า
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับ
คนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อะ
มื้อนี้พาสองแสบมาลอยกระทง
บ๊ายบาย
กลับไปกินมาม่า
สวัสดีครับ
เกี่ยวกันค่ะ